ทีมนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลสาขาวิชาวิศวกรรมเมคาทรอนิกส์แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สุดเจ๋งคว้าแชมป์รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลหุ่นยนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ยอดเยี่ยมในการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะชิงแชมป์ประเทศไทย นอกจากนั้นยังได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะระดับโลก World RoboCup Robot at Home 2012 ที่ประเทศเม็กซิโก พบกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง 5 ท่านนะฮะ ทั้งอาจารย์และก็นักศึกษาด้วยนะครับ อาจารย์ก็
ท่านแรก
นี้
ดรจรัญบุญการนะครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์
คณบดีนะฮะ
ท่านถัดไปดรวัชรินทร์แก้วอภิชัยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของทีม Formula Student นะครับแล้วก็น้องๆคนแรกน้องนัสรันใช่ไหมครับ
นัสรันนะฮะ
ครับผม
นัสรันเป็นหัวหน้า
ทีม
หัวหน้าทีม
Student ครับผม
กัปตันทีมนะฮะถ้าเป็นเยอรมันก็ฟิลิปลาม
จ้ะ
ลามมาเรื่องนี้ได้ยังไงคะ
อีกสองคนคุณกิติคุณกับคุณทศพรจากทีม robot ใช่ไหมครับ
ใครกิติคุณฮะ
ครับผมกิติคุณครับ
กิติคุณแล้วก็คุณ
ทศพรครับ
แล้ว Formula Student คืออะไรคะ
Formula Student นะก็คือการพัฒนารถนะฮะจากเพื่อการแข่งขัน ซึ่งจะมีการจัดสร้างนะคล้ายกับรถ Formula One โดยที่จะมีกฎกติกาออกมาจากสมาคมครับ
อ๋อเป็นรถไม่ใช่หุ่นยนต์
ครับผม
อ๋อ
คนละทีมกัน
นี่หน้าผมเอ๊ะทำไมแต่งตัวเหมือนพวก
ช่างฟิต
เฮ้ย
นักแข่งรถดีกว่าไหม
พัฒนา
อ๋อนี่มา ทางรถแข่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วจะไปแข่งที่ไหนฮะ
ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
ก็นักศึกษาจากมอไปฮะ
ครับผม
อ๋อโอ้ส่วนสองท่านนั้นก็เรื่องของหุ่น
ใช่ครับ
ที่ได้รองแชมป์ประเทศไทยมาใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็จะไปแข่งที่เม็กซิโก
ใช่ครับ
มีทีมหนึ่งมีกี่คนฮะที่ไปเป็นหุ่นเนี่ย
มีทั้งหมดผู้เข้าแข่งขันหลัก 4 คน แล้วก็ supporter ของแต่ละคนอีก 1 คนรวมทั้งหมด 8 คนครับผม
อ๋อแล้วไปกันแปดท่านเลย
อาจารย์ที่ปรึกษา
อาจารย์ที่ปรึกษาอีกหนึ่งท่านครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะฮะใช่อาจารย์วัชรินทร์นะ
ไม่ใช่ครับอาจารย์ที่ปรึกษาของเขายังไม่มาครับติดภารกิจราชการอยู่ครับ
อาจารย์วัชรินทร์เป็นที่ปรึกษาของ
ทีม Formula Student ครับ
Formula Student
ให้ท่านคณบดีพูดถึงความพร้อมที่จะไปแข่ง
ครับคือนักศึกษาทั้งสองทีมนี้ได้มีการพัฒนามาเป็นเวลาหลายปีนะครับแล้วก็จากเริ่มที่เป็นโครงการเล็กๆจากจนกระทั่งมาเป็นโครงการที่สามารถที่จะ มีศักยภาพที่จะไปสู่ต่างประเทศได้เนี่ยถือว่านักศึกษามีความพร้อม คือมีกำลังใจนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอาจารย์ที่มีเรียกมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของทางวิชาการให้คำปรึกษา และตัวของนักศึกษาเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับ ในการที่จะ ทำตรงนี้ให้เป็นผลสำเร็จก็เลยทำให้เราสามารถมีวันนี้ได้ครับ
อ๋ออย่างฟอร์มูล่าเนี่ยก็อยู่ในภาควิชาเดียวกันนะฮะ
อยู่ครับ
อ๋อ
อาจารย์แบ่งกันเรียนแบ่งกันแข่งยังไงคะ
ก็กลางวันก็คงเรียนนะครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึง <laughs> อาจารย์ไม่คุยด้วยละ
กลางวันก็เรียนกลางคืนก็ไปเที่ยวกัน
ไม่ใช่
อยู่ที่ผับอยู่ที่คาราโอเกะ
ไม่ค่ะหมายถึง เขาต้องเรียนสาขาอะไรถึงจะมาเป็นเด็กที่พัฒนาเรื่องรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นสาขาอะไรคือตัวผมเองก็เป็นอาจารย์ของประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ไม่เกี่ยว แต่ว่ามีใจรัก
อ๋อ
แล้วก็คือสัมผัสอยู่กับในสนามรถแข่งขันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้นำความรู้ส่วนหนึ่งเข้ามาช่วย เพื่อพัฒนาทีมน้องๆ ซึ่ง สมาชิกส่วนใหญ่ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นจากภาคเครื่องกลเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเน้นไปทางด้านเครื่องยนต์แล้วก็การสร้างโครงสร้าง ซึ่งแน่นอนเด็กวิศวะคอมอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าก็จะมี part หลาย ๆ part ที่เป็นเชิงไฟฟ้า ซึ่งต่อไปเนี่ยก็ต้องนำนักศึกษาจากหลาย ๆ ภาคส่วนเข้ามารวมตัวกันให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
ในทีม Formula Student เนี่ยนะคะเขารวมตัวกันเพื่อพัฒนาอะไรคะพัฒนารถ
แข่งครับ
รถแข่งเลย
รถแข่งเลยครับ
แสดงว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ซิ่งแน่นอน
แว้นใช่ไหม
เด็กแว้นใช่ไหม
แว้นมาก่อนใช่ไหม
และอาจารย์เนี่ยก็จับมาให้เข้ารูปเข้ารอยใช่ไหม
เอานอกกฎหมายมาอยู่ในกฎหมาย
เฮ้ยอาจารย์
โอ้นี่
แล้วน้องนัสรันไม่ปฏิเสธด้วย
ก็อาจจะ
นัสรันชอบแข่งรถเนี่ย
เป็น คือชอบศึกษาแล้วก็ดูมากกว่าครับ
แหมพูดดีมากเลย จริงๆถามจริง
รักษาภาพน่าดูเลย
ส่วนตัวเนี่ยชีวิตส่วนตัวซิ่งไหม
ไม่ซิ่งครับ
จริงๆนะ
จริงครับ
เลย
ครับ
โอ้แล้ว
180เองครับพี่
แล้ว
เฉพาะ
น้อยไปครับน้อยไป
เดียว
แล้วเราจะไปแข่งที่ไหนฮะ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ที่ประเทศญี่ปุ่น มันมีต้องมีการประกวดแข่งขันกันชิงแชมป์ประเทศไทยเหมือนอย่างทางทีมหุ่นยนต์นะ
ทางปี 2011 ผ่านไปแล้วครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็คะแนนโดยรวมเราได้ที่ 11 แล้วก็คะแนนที่โดดเด่นที่สุดคือคะแนนการดีไซน์รถในระดับที่ 5 ของประเทศไทยครับ ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกมีกำลังใจ ว่าเราพร้อมที่จะไปประกาศชื่อ ในนามของคนไทยในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
อ้าวแล้วในประเทศไทยเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งเราก็ไปได้นะ
ได้ครับ
อ๋อเหรอ
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละมหาลัย เพราะว่า ตัวแทนของประเทศไทยจะมีปีละ1ทีมเท่านั้น ปีนี้เป็นมหาลัยสยามครับผม
หมายความว่าถ้าถึงเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่เรามีความพร้อมเราก็ไปได้
ได้ครับผม
ความพร้อมที่ว่านี่หมายถึงเรื่องไหนบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบความแข็งแกร่งของกลุ่มการทำงานเป็นทีม แล้วก็รวมถึงความพร้อมของทางด้านตัวมหาลัยที่จะ support นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินทุนในการที่จะ นำพาตัวนักศึกษาไป แล้วก็เรื่องของการขนส่งตัวรถที่จะเข้าแข่งขัน
อันนี้คืออะไรอาจารย์
อันนี้คือรถแข่งที่แข่งขันอยู่ในสนามนะครับ TSAE 2011 นะครับนี่เป็นทีมผมนะครับที่อยู่ในสถานะของการซ้อมก่อนเข้าแข่งขันจริง แต่ว่านี่คือบรรยากาศสนามการแข่งขันอันนี้เขาเรียก skid pad ครับเพื่อทดสอบเขาเรียกว่าทดสอบสมรรถภาพในการเกาะถนนนะครับ
เพราะมันจะได้เลี้ยวไปเลี้ยวมาเห็นไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสภาพ
ไม่หลุดไม่หลุดเลย
ครับผม
โอ้
แล้วเวลาไปแข่งกันเนี่ยนะคะในส่วนของรถแข่งเนี่ยคือต้องไปออกแบบประกอบแล้วก็แข่งมาเป็นผลแข่งจริงๆหรือเปล่าว่าของเราชนะหรือเปล่าเวลาวิ่งในสนาม
ก็ในการแข่งขันนะครับ เราต้อง เรียนให้ทราบว่าคือไม่ใช่ว่าจะทำแล้วก็ไปแข่งกันได้เลยนะฮะ
อ่า
หนึ่งต้องมีการต้องเรียนรู้ถึงกฎกติกาการแข่งขันแบบชัดเจนนะฮะ ซึ่งเป็นกฎที่ส่งมาจากสมาคมวิศวกรรมยานยนต์ ของประเทศไทยครับ แต่ว่ากฎเนี้ยจะมาจากอเมริกาอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืมเป็นสากลเลย
SAE ครับเป็นสากลครับ
อืมอืม
ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีระยะเวลาที่ยาวนานมากในรายการ Formula Student นี้
เท่าไหร่
ก็ตีประมาณ
ยาวนานเท่าไหร่
ถ้าในไทยนี้ประมาณ 7 ปี แต่ว่าถ้าต่างประเทศนี้เกือบหลัก10 ปีแล้วครับ เป็น 10-20
อ๋อ
เลยฮะ
ปีแล้วครับ
ครับผมครับมีมานานแล้ว
อ๋อแข่งกันมายาวนานแล้วอ๋
แข่งพัฒนาใช่ไหมคะ
ยาวนานแล้วครับ
ครับ
อโอเค
อ๋อค่ะค่ะ
รุ่นสู่รุ่น
อ่า
ครับ
ทีนี้มาถึงทีมหุ่นยนต์
ค่ะ
นะฮะจะไปเม็กซิโก
ใช่ครับ ใช่ครับ
กฎกติกาที่นั่นเป็นยังไงฮะจะไปแข่งเหมือนคล้ายๆกับที่เราได้รองแชมป์ประเทศไทยไหมฮะ
จะคล้ายๆกันครับผมแต่ว่าจะโหดและหินกว่าค่อนข้างมาก
อืมยังไงฮะ
ครับ
มันให้กินข้าวเหรอ
เนื่องจาก <laughs> ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะคือว่า
น้องอย่าไปลวนเขาสิ
<laughs> คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการแข่งขัน Robot at Home เนี่ยระดับ World RoboCup เนี่ย
อืม
มีมานานแล้ว
อืม
พอสมควรประมาณ
อืม
4-5 ปีแล้วแต่ว่า ของไทยเนี่ยเพิ่งจัดเป็นปีแรก
ครับ
ก็เลยปรับกติกาให้ค่อนข้าง soft หน่อยเนื่องจากเป็นการแข่งขันเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูง
อืม
ครับเนื่องจากเราพยายามจะออกแบบหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็ให้มันทำงานเนี่ยได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์เราเนี่ยซับซ้อนมามากแม้แต่
เออเออใช่
ชาววงการแพทย์แล้วก็ศึกษามานาน
ครับ
เราก็พยายามจะออกแบบหุ่นยนต์ให้สามารถติดต่อสื่อสารได้เหมือนมนุษย์เพื่อจะมารองรับเราอาจจะเป็น มาคอย service เราเป็น maid ให้เรา
ใช่เป็นคนรับใช้
ดูแลผู้ป่วยดูแลเด็ก
ถูกต้อง
ในอนาคตครับผมนี่เป็นเป้าหมายหลักของการแข่งขัน
เออ
แล้วเวลาแข่งรูปแบบการแข่งเป็นยังไงอะครับ
ครับก็จะมีตอนแรกก็จะมีเป็นการให้ทำภารกิจหลักๆก่อนเพื่อ test ศักยภาพขั้นพื้นฐานของหุ่นเช่น
อืม
หยิบจับสิ่งของ
อืม
จดจำใบหน้าบุคคล
เออเหรอ
ครับโต้ตอบด้วยเสียงเราสั่งการเขาด้วยเสียงเขาโต้ตอบเราด้วยเสียง
อ๋อ จดจำใบหน้าบุคคลนี่เป็นแบบพื้นฐานเหรอ
เป็นพื้นฐานครับ
อ๋อเหรอโอ้โห
ครับ
เออ
เป็นจริงๆแล้วไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยพัฒนามาในด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มานานแล้วแล้วก็เราก็หยิบมาใส่ในหุ่นยนต์แล้วก็ประกอบกับโครงสร้างแล้วก็ขั้นตอนการทำงานเพื่อให้มันสามารถทำงานได้แบบใกล้เคียงมนุษย์
อืมอืม เออ
อืม
คุณสองคนไม่มีความรู้พื้นฐานด้านนี้นี่คุณอาจจะงง
ค่ะค่ะ
มันพัฒนามาจากอะไรรู้ไหมการจดจำใบหน้าบุคคลน่ะเหมือนกับเวลาคุณเข้าห้องน้ำโสพลเนี่ยโถเนี่ยมันจะมีที่สแกนเห็นไหม
ยังไงคะคุณอา เฮ้ย
พอคุณไปยืนตรงโถปุ๊บมันปล่อยน้ำลงมาเลย ไอ้ระบบงงไอ้ระบบเลเซอร์เนี่ยพัฒนามาแทนที่จะจับความร้อนจากตัวมนุษย์มันก็พัฒนาให้จดจำใบหน้า
มีข้อ
มันมาจากตรงนั้น
สังเกตว่าเงียบทั้งสตูดิโอทีเดียว
ก็ทุกคนไม่มีความรู้พื้นฐานด้านนี้ไง อ๋อ
จริงเหรอแนะนำ
ใช่ใช่
ครับผม
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
งง งงสิ
เดี๋ยววันหลังจะลองเข้าไปดูในห้องน้ำชายนะ
ครับเหมือนอย่างมันจะคล้ายๆเหมือนกับเหมือนตอนนี้ก็มีโทรศัพท์ที่แบบ login เข้าใช้มือถือโดยใช้ใบหน้าเห็นไหมฮะ ที่ว่าโทรศัพท์ใหม่ๆ
อันนี้
ก็เป็นระบบ
อันนี้พี่กนกอาจจะยังไม่ทราบมันมีนะครับสามารถยกขึ้นมาแล้วดูสองใบหน้าสองตาก็เข้ารหัสได้
จริงหรือเปล่า
รับเกทับรับแหละ
ใช่ครับ <laughs>
เล่นกูแล้ว
ครับผม
แล้วเวลาเขาตัดสินตอนนี้นะคะเขาตัดสินจากอะไรว่าคือจับเวลาว่าของแต่ละตัวของแต่ละทีมใครตอบสนองในแต่ละโจทย์ได้เร็วกว่ากันเหรอใช่ใช่ค่ะเวลาแข่งอะ
พูดถึงตอนที่ไปเม็กซิโกใช่ไหม เขาจะตัดสินจากอะไร
เป็นความสามารถแล้วก็เป็นคะแนนย่อยๆในแต่ละหมวดเช่นเหมือนกับเขาจะตั้งเป็นหมวดใหญ่ๆนะฮะเช่นเหมือนกับว่า
ให้
เขาจะตั้งเป็น ให้สั่งเหมือนกับ general purpose service robot เราสั่งหุ่นบอกว่าโอเคคุณไปสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่า โอเคคุณไปห้องครัวไปหยิบโค้กให้ผมหน่อย
อืม
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บหุ่นจะต้องจำแล้วบอกว่าคนนี้เป็นคนสั่งถ้าอธิบายเป็นขั้นย่อยๆนะฮะคนนี้เป็นคนสั่ง
อืม
ไปหยิบโค้กโค้กอยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้องครัว
อืม
ไปห้องครัวพอไปถึงห้องครัวปุ๊บไหนละโค้กอ๋อนี่ไงโค้กสามารถ
อืม
object detection ก็คือสามารถตรวจจับของได้ว่าเนี่ยละโค้ก พอบอกตำแหน่งได้ปุ๊บแขนก็ยื่นเข้าไปจั
อืม
เออ
อืม
บของแล้วก็เอามาไว้กับตัวแล้วก็เดินกลับมาหาได้ถูกคนเหมือนในห้องนั้นมี5คน
อ๋อ
ครับผม
ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ
ใช่ครับก็จะแบ่งเป็นย่อยๆบอก1สามารถจดจำได้ถูกต้อง
เออเออ
จดจำใบหน้าคนได้ถูกต้อง
ครับ
2ไปหยิบโค้กไม่ได้หยิบขวดน้ำปลาหรือ
เออ
ประกอบ
อะไรมา
เออ
ภารกิจถูก
ใช่
และเดินกลับมา
เดินกลับมาถึงห้องได้ถูกต้อง
เออ
ทันในเวลา
อ๋อมีเวลากำกับด้วย
ใช่มีเวลากำกับด้วย
ไม่ใช่สั่งวันนี้ไปนู่นพรุ่งนี้มาส่งอ๋อมีเวลากำกับด้วย
ครับผม
ส่วนใหญ่เวลายากมันยากตรงไหนคะมันแข่งกันที่เวลาเหรอหรือยังไงคะ
อ๋อ ทศพร
ยากกันที่ภารกิจมันมีความอัตโนมัติสูง ก็คือสั่งไปปุ๊บเราเป็นแค่คนสั่ง
อืม อืม
หุ่นต้องมีการประมวลผลเอง นี่คือจุดยากซึ่งจะต่าง
อ๋อ เวลาสั่งครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่ครับสั่งครั้งเดียว
สั่งด้วยเสียงเหรอ
สั่งด้วยเสียงครั้งเดียวครับ
สั่งด้วยเสียงเห่รอ
อ๋อไม ใช่เหมือนแบบหุ่นยนต์ที่เราเห็นว่าสั่งด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับก็คือมันจะต่างจาก Rescue Rescue จะเป็นการ manual
เออเออ
แต่หุ่น Robot at Home นี่เป็นการสั่งด้วยเสียง ล้วนๆเลยครับ
แล้วต้องเป็นเสียงคุณไหมหรือเป็นเสียงพวกพี่ได้ไหม
เสียงใครก็ได้ครับขอให้ออกเสียงถูกต้อง
เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่เวลาไปแข่งอ่ะเวลาไปแข่ง
เสียงใครก็ได้ครับ
ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษครับผม
ทำไมไม่ทำหุ่นฟังภาษาไทยอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
ครับภาษาไทยเดี๋ยวจะพัฒนาต่อเมื่อ
สั้น
คือเป็นความสามารถพิเศษถือ
ไม่ต้องไปต่อข้างบน เขาลวน
ครับจะให้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษถ้าฟังภาษาไทยได้แต่ว่าแน่นอนว่าเราทำหุ่นมาต้องใช้ในหลักสากล
อืม
ถูกต้องโอ
อืมอืมอ๋อเวลาไปแข่งต่างประเทศ
้ แล้วโจทย์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โจทย์เราไม่รู้มาก่อน
ทราบฮะจะแจ้งให้ทราบก่อนแล้วก็จะมีเป็น Open Challenge ก็คือมีการแข่งขันขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว ครับผมแล้วก็จะมี Open Challenge คือตอนนั้นเนี่ยเราจะโชว์อะไรก็ได้
อ่า
อันนี้จะคะแนนใหญ่สุด
อืมอืม
จะโชว์อะไรก็ได้หุ่นเรามีความสามารถพิเศษอะไร
อ๋อเหรอ
จุดเด่นเราคืออะไรเราเอาออกมาโชว์
เราเตรียมไว้หรือยังเราเตรียมไว้หรือยัง
ครับเตรียมมาแล้วฮะ
บอกได้ไหม
ก็ได้ครับผมก็จริงๆแล้วที่เราจะทำก็คือเราจะ
เราจะโชว์อะไร
เหมือนเราเป็นพนักงานที่แบบยุ่งทั้งวันเรามีหุ่นตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเราเข้าบ้านมาปุ๊บเราก็ฝากหุ่นถือของได้บอกให้เขาเดินตามมาล้างจานล้างอะไรเสร็จแล้วเราก็
อื ม
สามารถ surf อินเทอร์เน็ตไปด้วยเสียงของเรา เหมือนปกติเรากดเบราว์เซอร์คลิกเมาส์อะไรเล่น
อืมอืม
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะเราก็ surf อินเทอร์เน็ตเลยเราก็คือบอกเลยบอกเข้าเว็บนี้ให้หน่อยเขาก็เปิดหน้าเว็บขึ้นมาให้
หุ่นไปทำให้เลยเหรอ
ใช่ฮะแล้วก็มีจอแสดงผลอยู่จอหนึ่งเราก็ล้างจานไปด้วยไม่ต้องใช้มือเลยพูดอย่างเดียว
เหรอ
ครับเข้าเว็บนี้ให้หน่อยเขาก็แสดงให้เลือกลิงก์นี้เขาก็ทำให้แล้วก็บอกว่าแล้วก็
อ๋อ
page up page down ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้พอไม่ดูก็ปิด
อืมอันนี้คือที่เตรียมไว้ใช่ไหม
ครับ
ชนะเลิศ
รอดู
ให้เลยให้เลย
ชนะเลิศชนะเลิศ
แต่ทั้งหมดนี้ ยังต้องใช้เงินทุนพอสมควรเห็นว่าจะมีการจัดงานคืนสู่เหย้าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็จริงๆแล้วทางในนามของผู้บริหารคณะเนี่ยเมื่อนักศึกษาเขามีศักยภาพเนี่ยเราก็ต้องการโอกาสที่จะสนับสนุนนะครับเขาอย่างเต็มที่นะ
ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับแล้วก็ ทางคณะวิศวะเองเราก็ยินดีนะครับที่จะรับการสนับสนุนจากผู้ที่ได้ชมรายการในวันนี้ทุกท่านนะครับ
โดยเฉพาะศิษย์เก่า
โดยเฉพาะศิษย์เก่าซึ่งหลายท่านก็ให้การสนับสนุนมาบ้างแล้วนะครับแต่เราก็จะมีงานคืนสู่เหย้าของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในวันที่
โอ้เหรอฮะ
16 มิถุนายนนะครับณศูนย์ประชุม
16 มิถุนายน
ครับณศูนย์ประชุมนานาชาติของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็อยากถือโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับทางศิษย์เก่าและก็ทางผู้ที่สนใจในฟอร์มูล่าวันและก็ในหุ่นยนต์อัจฉริยะเนี่ยครับสามารถที่จะไปเยี่ยมชมผลงานของนักศึกษานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ในสานฝันให้นักศึกษาของเราเนี่ยไปสู่เวทีโลกได้อย่
เวทีโลกค่ะ
อันนี้เป็นการเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงที่ของมหาวิทยาลัยเลยใช่ไหมหรือว่าของคณะ
างดีครับ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ของคณะอ๋อของคณะนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นศิษย์เก่าของมอคณะอื่นจะมาร่วมสนับสนุนด้วย
ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ยินดีเลย
หรือไม่ใช่ศิษย์มอยินดีจะส่งเสริมเยาวชนก็ได้
ครับ ใช่ครับครับ
ใช่ใช่
เป็นศิษย์ใหม่จะซ้อมคืนสู่เหย้าก็ได้
ครับใช่ครับ
เออ
รายละเอียดขึ้นมาที่หน้าจอเผื่อคุณผู้ชมสนใจนะครับ
เออ
ครับ
เอ๊ะวันนี้ยังไงเนี่ยคุณจอมขวัญ
ไม่รู้จอมขวัญมันเป็นอะไร เมื่อเช้ากินน้ำเต้าหู้ผิดแก้ว
แกเจ็ต แกเจ็ต
เออนี่น่าสนใจนะฮะเพราะว่า
อ่าค่ะ
มันต้องใช้เงินทุนพอสมควรใช่ไหมอาจารย์นะ
ครับใช่ครับครับ ก็
ค่ะ
เราก็ตั้งเป้าไว้อย่างแต่ละทีมอย่างหุ่นยนต์ได้ต้องการที่พัฒนามาเป็นคนจริงๆนะฮะหมายถึงว่าตอน
อืม
อืม
นี้คือตัวหุ่นเนี่ยยังไม่ได้หน้าตาเหมือนคนมากนะครับถ้าต้องการออกเป็นคนจริงๆเนี่ยมันก็ต้องลงทุนเป็นหลายล้านนะครับ
ค่ะ โอ้
ต้องเรียนว่าของเราเนี่ยตอนที่เราแข่งขันเนี่ยเราใช้เงินหมื่นไปแข่งกับ
เหรอ
ที่อื่นที่เป็นเงินแสนนะครับปัจจุบันเราใช้เราก็คงเป็นหลักล้านที่จะไปแข่งกับหลักหลายสิบล้านในการ
ใช้หลักหมื่นเองเหรอโอ้
โห
ทางเยอรมันหรือทางยุโรปที่เขาพัฒนาหุ่นไปออกมาหน้าตาเหมือนคนจริงๆนะครับ
ผมนึกว่าหลักแสนผมนึกว่าหลักล้านด้วยซ้ำไปนะนี่แค่หลักหมื่นเหรอฮะ
ตอนที่แข่งกับประเทศนี้เราใช้เงินแค่หลักหมื่น
ครับใช้แค่หลักหมื่นฮะ
โอ้โห
โดยที่เมื่อเราไปรีวิวทีมเพื่อนนะฮะดูแล้วมันจะประมาณเกือบเหยียบล้านเหยียบล้าน
เหรอ
ทุกทีมเลยแต่ว่านั้นกลับกลายเป็นว่าเป็นข้อดีได้รับคำชมเพราะว่า
โอ้
อืม
ด้วยความที่ว่า มีคนชมบอกว่า เนี่ยคุณด้วยเงินแค่เนี้ยคุณ
ทำได้ขนาดนี้
ทำได้ขนาดนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้พึ่งเงิน
อันนี้เราจะบอกกรรมการเขาด้วยไหมเรามีรายละเอียดเนี่ยเรามีบอกเขาด้วยใช่ไหมว่าเราใช้เงินทุนเพียงแค่นี้เองนะ
ครับตอนนั้นเราอ้อนนิดนึง เราอ้อนไม่บอกว่าเงินทุน
แต่ครั้งนี้ต้องการเงินทุนเพิ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นร่วมสนับสนุนด้วยกันนะคะ วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ที่มอ
ที่มอครับ
นะคะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
แล้วลาไปพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า